กินน้ำพริกน้ำผักด้วยกันเจ้า ตอนนี้เรามาลวกสะเดากันค่ะทุกคน บางคนก็ลวกเขียวๆนะ แค่นี้พอค่ะทุกคน ค่ะ วันนี้คุณพรจะทำเป็นน้ำพริกน้ำผักกินคู่กับสะเดาค่ะทุกคน เมนูอาหารเหนือเจ้า คนเหนือว่าน้ำผักนะเจ้า เราต้องเอาไปต้มให้สุกก่อนแล้วค่อยมาเป็นน้ำพริกค่ะ
ก่อน
เสร็จแล้วเราจะเอาน้ำผักของเราใส่ลงหม้อเลยนะเจ้า เพื่อในการต้มค่ะ สีสวยมากเลยนะเจ้า แล้วก็เปิดไฟ เราจะต้มเคี่ยวค่ะทุกคน ให้สุกๆ เราทำวิธีการแบบนี้จะให้เก็บน้ำผักของเราไว้นานๆ เวลาเราจะกินเราก็มาใส่น้ำพริกป่นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณพรจะทำให้ดูนะคะ ตอนนี้เรามาตั้งรอจนเดือดจนสุกก่อนนะคะ ต้มให้จนสุกเลยนะคะ อ่ะตอนนี้เราก็จะพอแล้วนะคะทุกคน คุณพรเคี่ยวจนสุกแล้วนะ พอแล้วค่ะทุกคน ได้ที่ละ ได้ที่แล้วค่ะ เราก็ปิดไฟเลยค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้วเจ้า นี่ปิดไฟละ เมื่อเราสุกแล้วเราก็จะมาทำน้ำพริกกันง่ายๆเลยค่ะ มาค่ะทุกคน เมื่อเราต้มแล้วเราจะมาใส่ถ้วยค่ะ เราจะแบ่งกินทีละน้อยค่ะทุกคน ใส่ถ้วยก่อน แค่นี้พอค่ะ ที่เหลือเราจะเก็บใส่กล่องไว้นะเจ้า เรามาดูกันค่ะ ที่เราจะใส่ในวันนี้ค่ะ แขวนนะคนเหนือนะ นี่ค่ะ เราไม่ได้ใส่แบบนี้นะ อันนี้มาโชว์ให้ดูค่ะ อันนี้คือมะแขวนค่ะ โขลกเสร็จแล้วหน้าตาก็เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน โขลกกระเทียมใส่เตรียมไว้ค่ะ วันนี้เราใช้เป็นกระเทียมไทยก็ผักชีไทยขาดไม่ได้เลยเจ้า ต้องมีผักชีไทยถึงจะอร่อยเจ้า นี่คือสะเดาค่ะ ที่คุณพรลวกไว้นั่นเอง คนเหนือว่ะ คนเหนือเขาเรียกว่าสะเลียมนะเจ้า นี่คือพริกป่นนะคะ พริกป่นนะคะ ต้องมีนะคะ ต้องเตรียมไว้นะคะ ใส่เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามใจชอบได้เลยค่ะ อันดับแรกใส่ไปเลยค่ะ มะแขวน ซัว กระเทียม พริกป่นค่ะ ผักชีต้องใส่นะ ไม่ใส่ไม่อร่อยนะคะ ผักชีไทยค่ะ ใส่ไปเลย หมดเลยนะคะ คนโคเลก่อน มา ขั้นตอนนี้เราชิมก่อนค่ะ เรามาชิมดูก่อนว่าอร่อยไหม พอดีไหม ใส่พริกอีกหน่อยค่ะ คุณพรชอบกินเผ็ดอ่ะ มันยังไม่เผ็ด สะใจขอพริกอีกหน่อยค่ะ นัวทุกคน ใส่แค่นี้นะคะ ใส่ผงนัวนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ช่วยนิดนึงเพื่อความสวยงาม เสร็จเรียบร้อยเจ้า น่ากินขนาดเลยเจ้า น้ำพริกน้ำผักคุณพรฟู้ดค่ะ เห็นไหมคะทุกคน น่าทานไหมเอ่ย บอกก่อนว่าอร่อยมากๆค่ะ กินคู่กับสะเดาแบบนี้ค่ะ ล้ำขนาดเลยเจ้า บอกก่อนนะ คู่เคียงกับสะเดานี่เปิงขนาดเลยหน่อยเจ้า เดี๋ยวต้องวางไว้โชว์หน่อยทำคลิปนิดนึง ว้าวว้าวว้าว เป็นไงคะทุกคน น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาปิ้งปลากินคู่กับน้ำพริกน้ำผักของเรานะคะทุกคน มาค่ะทุกคน เรามากินคู่กับปลานิลปิ้งเจ้า ปลานิลย่างเจ้า กินคู่กับน้ำพริกน้ำผักเจ้า เสร็จสมบูรณ์แล้วเจ้า มากินข้าวด้วยกันเจ้า ขอบคุณทุกท่านในการรับชมนะคะ วันนี้ก็ทำอาหารเสร็จแล้วเจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าต่อไปนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ก่อนไปก็มากินข้าวกับคุณพร กดไลค์ให้คุณพรรัวๆด้วยนะเจ้า มาค่ะ กินน้ำพริกน้ำผักกันเจ้า